พี่รถเป็นไรอ่ะ น้ำมันหมดเหรอ
โซ่ตกครับ
เราจะไปที่ไหน
ไกลเลย
ไปเดี๋ยวผมยันไม่ให้ไกลดิ ได้ไป ทำเกียร์ว่างๆไว้ แล้วดูอีคันนี้มันทำสีดิมันเป็นแรปสติกเกอร์ไว้เธอ เอ้ยนี่ไง พี่รถเป็นไรอ่ะ น้ำมันหมดเหรอ
โซ่ตกครับ
เราจะไปที่ไหน
ไกลเลย
ไปเดี๋ยวผมยันไม่ให้ไกลดิ ได้ไป ทำเกียร์ว่างๆไว้ โซ่มันหลุดเหรอครับ
ข้างหน้าไง โซ่อยู่ข้างหน้า
เข็นไปไกลตาย มันยังไหลได้อยู่ใช่ปะ โซ่มันหลุดเลยเหรอ
แล้วซ่อมรู้ว่า
ครับ ไม่รู้เหมือนกันแถวนี้ แล้วนี่จะเข็นไปถึงไหนครับ
ที่เนี่ยครับ
ไปเรื่อยๆเอาไปด้วยกัน เดี๋ยวผมไปส่ง
อยู่ไหนกันครับเนี่ย
ผมอยู่แถวบางบอนนะเดี๋ยวผมต้องกลับรถแต่ว่าเดี๋ยวผมไปส่งไม่เป็นไร
คือรับซ่อมเดี๋ยว
ไม่เป็นไรไปเลยไปเลยเอาให้ถึงปลายทางอ่ะ ไกลตายตอนนี้ไม่ไหวรถเดี๋ยวเพื่อฝนตกอีก ร้านมันน่าจะปิดหมดแล้วล่ะ ระวังรถครับ บ้านอยู่ไหนครับเนี่ย
โอ้เอกชัย63ครับ
เอกชัย63ตรงสะพานใช่ไหม
ตรงเลยซีนิดนึง
ไปเดี๋ยวเอาให้ถึงบ้านเลย ไกลตายเลยเธอเขาเข็นไกลเลยเนี่ยถ้าเข็นนะ
ก็จะมีร้านซ่อมอยู่นะพี่
ครับผม
ก็จะมีร้านซ่อมอยู่นะพี่ไม่เป็นไรครับ
เอาให้ถึงอ่ะผมไปได้หมดไม่เป็นไรผมไม่รีบ ไปเลยไปเลยเอาที่พี่จะไปไหนผมบอกผมเลยเดี๋ยวผมพาไป
ไกลครับ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องเกรงใจผม คือพี่ไปหาร้านก็ได้พี่จะไปที่ไหนเดี๋ยวผมเข็นไปถึงที่อ่ะ จริงๆมันจะมีหน้าซอยเอกชัย 64/2 อ่ะ ได้ไปเลย จะไปถึงไหนดี
ไม่เป็นไรเดี๋ยวถึงนี้ถึงแยกนี้ก็ได้
ได้ เอาให้ถึงร้านเลย
ได้
บ้านพี่อยู่ไหนนะ
เนี่ยเลยบิ๊กซีไปครับ
ได้เดี๋ยวไปให้ถึงบ้านเลยก็ได้
อยู่แถวไหนครับเนี่ย
ผมอยู่นู่นเลยเอกชัย119นู่นน่ะ120นู่นน่ะ ไปไม่เป็นไร ช่วยกัน ร้านตอนนี้มันน่าจะปิดหมดแล้วครับ ออกขวามาหน่อยก็ได้ครับ
มาไกลเนี่ย
ไม่เป็นไร แท็กซี่เข้าซ้ายอีก ตรงไหนเธอที่มี
แต่ผมก็ต้อง อ๋อเลยนี่ไม่เป็นไรครับ
ไม่เดี๋ยวดูทางซ้ายนี่มันมีร้านอยู่มองซ้ายก่อนมองซ้ายเนี่ย ปิด ไม่เป็นไรปิดละไปเอาให้ถึงบ้านเลย <laughs> โหแล้วเข็นมาไกลตายเลยเนี่ย <laughs> ไม่มีร้านซ่อมเลยจริงๆนะ
เราแค่ซ้าย
สายไหนเว้ย
ที่ต้องกลับรถเนี่ยเหรอ
ไม่เป็นไรผมไม่ส่ง ไม่ต้องเกรงใจไปเถอะเอาให้ถึง ผมขับกลับได้ไม่เป็นไร
ก็ส่งเซเว่นนี้ก็พอแล้ว
ครับมันไม่มีร้านเลยตอนเนี้ย
น้อง โดนน้อง
ซอยนี้เหรอครับ
ครับเนี่ยครับที่กลับรถข้างหน้าเลย
โอเคครับ
ครับผมขอบคุณครับ
โชคดีครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ไปได้นะโอเคบ๊ายบายครับ ไม่รู้ว่าเหมือนเขาเกรงใจเราอ่ะ ก็เอานะ ช่วยเขาได้เยอะแล้ว เขาจอดหน้าซอยไม่เขาคงจะหาร้านหรือไม่ก็โทรเรียกใครมามั่ง เขาอยู่ไหนแล้ววะ เข้าซอยไปแล้วมั้ยนี่ไงจอดข้างหน้า โทรศัพท์แล้วไงเขาโทรศัพท์แล้ว โอเค ก็โอ้โหไกลเหมือนกันนะกิโลเนี่ย <laughs> โอเคฮะถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะฮะ ก็เป็น เหตุการณ์ที่เจอโดยไม่ได้คาดคิดนะก็ช่วยๆกันไปนะโหแต่นี่ถือว่าเข็นไกลที่สุดในบรรดาที่เคยช่วยมาเลยเนี่ย <laughs> โอเคฮะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผม วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผม บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ไกลเวอร์เวอร์ <laughs>